ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านให้ฟังชาแนลช่องที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือหรือวรรณกรรมอันทรงคุณค่า มาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟังถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านท่องไปสู่โลกแห่งหนังสือด้วยกันณ บัดนี้ อ่านให้ฟังชาแนล by Mermaid ขอนำเสนอเสียงอ่านนวนิยาย จากจินตนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2556 สาขาวรรณศิลป์เพชรน้ำงามแห่งวงการวรรณกรรมเจ้าของนามปากกาโสภาคสุวรรณ เรื่อง ศิขริน-เทวินตา บทที่ 35 ผมสายไปนิด คนบนรถก้าวลงพอดีให้นึกแปลกในอากัปกิริยาของอีกฝ่ายก็เมื่อวานยังเล่นงานจนเขานึกว่าเมาหรือขาดสติจนอารมณ์หึงบังหูตามืดมิด คิดมาถึงตรงนี้ศิขรินวิมากรนายเกก็รอบถอนใจใหญ่ เขาเองก็มีส่วน แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่นะถ้าคนเราจะเกิดต้องชะตากับใครสักคนในทันทีที่แรกพบ ถึงแม้ว่าตอนนั้นหล่อนจะยังเพ้อด้วยเชื้อไข้มาลาเรียขึ้นสมองจนเลอะเลือน ความรู้สึกสะดุดกึกเลอะเลือนหรือ หลวงลุงไม่ยอมอธิบายจนแล้วจนรอดว่าเหตุการณ์ที่ลานถูปรามานั้นคืออะไรกันแน่คิดให้ปวดสมอง เขายื่นมือไปสัมผัสกับบุรุษตรงหน้านึกขำในใจหากใบหน้าสงบนิ่งและตกลงเป็นฝ่ายรับฟัง ผมต้องขอโทษคุณศิขริน เมื่อวานออกจะพูดจาก้าวร้าวไปนิด หวังว่าคงให้อภัย ผมกำลังห่วงวินตาข่าวแผ่นดินไหวมีคนเสียชีวิตมากมายอย่างนั้นคุณคงเข้าใจ ผมลืมแล้วอีกฝ่ายหัวเราะหึ่ๆดวงตาคมฉาบเบื้องหลังแว่นกระจกดูใสอ่อนโยนนัก ผมต้องขอโทษพวกคุณมากกว่ามาสายไปหน่อย คุณวิชัยไม่มาด้วยเหรอฮะ ชนนถามขึ้น วิเจติดราชการครับผมเองถ้าไม่มีราชการเฉพาะตัวพ่วงมาด้วยก็คงให้คนอื่นแทน ดรัณกลืนน้ำลายลงคอบอกตัวเองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็คงดีหรอก ถ้าอย่างนั้นขึ้นรถดีกว่า ชนนเป็นฝ่ายตัดบทอีกเช่นเคย เจ้าของโครงการนั่งคู่กับคนขับพื้นเมืองปล่อยให้อาคันตุกะผู้ร่วมประสานงานนั่งเรียงกันอยู่ด้านหลังเก้าอี้ช่วงที่3จึงเป็นที่วางสัมภาระ คุณวิชัยบอกผมว่าปกติใครๆไปจัฟนาทางเครื่องบิน ดรัณเปรยนึกเบื่อที่จะต้องร่วมทางด้วยวิธีนี้ ความรู้สึกส่วนลึกยังขุ่นมัวบอกไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะสาเหตุอันใด ถ้ามีคนตั้งคำถามเขาคงตอบคำเดียวว่าขวางขวางไปหมดแหละโว้ยคนไม่ถูกชะตากันนี่หว่าจะมองอะไรมันก็ดูรกหูรกตาทั้งวัน ครับคนข้างหน้ารับคำ แต่ปัจจุบันป่าดงดิบพวกนั้นกลายเป็นไร่นาเกือบหมดแล้วอาจมีปัญหาทางการเมืองบ้างเพราะด้านเหนือของประเทศเป็นถิ่นของพวกฮินดูทมิฬส่วนใหญ่แต่ปัญหาใหญ่ๆก็ลดน้อยลงมาก ประเทศของคุณยังต้องการสั่งพริกแห้งเป็นสินค้าเข้าไม่ใช่หรือคุณศิขริน ดรัณตั้งปัญหา ผมอ่านในรายงานดูเหมือนจะมีปริมาณสูงไม่ใช่น้อย เจ้าของบ้านผงกศีรษะรับเนิบๆถามว่า คุณดรัณอ่านจากรายงานของใครล่ะครับ เสเนวิรัตเนกับใครอีกคนผมจำชื่อไม่ได้ พริกแห้งเป็นอาหารหลักสำหรับพวกเราผู้พูดอธิบายเสียงขรึมๆพอกับสีหน้า ปริมาณสินค้าเข้าประเภทนี้ยังสูงทุกปีตามที่คุณว่ากะคร่าวๆก็เป็นไม่หนี40ล้านรูปีต่อปีผลร้ายก็คือเราสูญเสียอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ปัญหาประชากรเพิ่มล่ะคะ เทวินตาอดเสริมไม่ได้ น่าจะเป็นเหตุหนึ่ง รอยยิ้มอย่างชมเชยจุดวาบในดวงตาคมกริบคู่นั้นดรัณเม้มปากในตาแขกทั้งคมทั้งเชื่อดเฉือนความรู้สึกของเขาเสียยิ่งนัก ครับเสียงตอบรับแจ่มใส ปัญหาประชากรเป็นเหตุใหญ่ ทำให้เราต้องเพิ่มสินค้าประเภทนี้แต่เราพยายามเร่งอัตราผลผลิตให้สูงทันกัน จาฟนาผลิตพริกทั้งสองประเภทชนิดพริกสดและชนิดที่ใช้ตากแห้งเพื่อป่นเป็นผงชาวนาปลูกสลับกับข้าวและยาสูบ คุณรายงานไว้ละเอียดดีนี่คะเทวินตากล่าวสืบไป ดูเหมือนจะเรื่อง Chili Leaf Curl Complex ผมได้รับรายงานอัตราผลผลิตตกต่ำหลายปีติดกัน ศิขรินวิมากรนายเกอธิบาย เป็นพันธุ์พืชชนิดไหนฮะพื้นเมืองหรือต่างประเทศ ชนนสนใจ ทั้งสองชนิดครับผู้พูดหันมาสนทนาด้วย พวกใบม้วนและโทแบคโคโมเสกไวรัสเราทดลองความต้านทานแล้วเสมอกันเกี่ยวกับพันธุ์พริกในจาฟนาเราก็มีการชลประทานที่ดีพอจะช่วยเหลือชาวนา นี่เราต้องค้างที่ไหนบ้างหรือเปล่าคุณศิขริน ดรัณถามขึ้นความรู้สึกไม่พอใจเริ่มจะวูบวาบพูดกันอยู่ได้ที่ยกมาช่วยกันน่ะเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องพริกแห้งสักนิดใจจริงๆของเขา คงไม่รังเกียจรังงอนหรอกถ้าจะพูดเรื่องเหล่านี้ที่รบกวนความรู้สึกแท้ๆเห็นจะเป็นบทสนทนาของเทวินตากับนายศิขรินแหละมากกว่า ไม่รู้ว่าผลรายงานหรือบทความชิ้นไหนของหมอนั่นเทวินตาจะดูรู้ซึ้งถึงแก่นไปเสียทุกอย่าง เราจะต้องค้างคืนระหว่างทางครับ เจ้าของบ้านตอบ มีที่พักทางฝั่งทะเลด้านตะวันออกของเกาะ ที่เมืองมันไลติวุ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแถวนั้นมีแต่ป่ากับไข้มาลาเรียตอนนี้น้อยลงมากแล้วถ้าคุณไม่ไปโชคร้ายจนเกินไป ถ้าคุณไม่โชคร้ายจนเกินไป คนรับฟังมีสีหน้าต่างกันตามพื้นแห่งอารมณ์ ชนนชำเลืองดูเพื่อนหญิงผู้สูงวัยกว่าเหมือนจะตั้งคำถามว่าเข็ดหรือยังฮะ หากเทวินตาหาได้ใส่ใจไม่หล่อนเหม่อมองออกไปนอกรถภาพแห่งความสับสนในอดีตเลือนรางจะมีเพียงสิ่งเดียวที่ยังเป็นปมปัญหาในหัวใจก็คือความรู้สึกแปลกประหลาดซึ่งจู่โจมเข้าหาหล่อนเมื่อใกล้กับบริเวณลานกว้างแห่งถูปรามาอนุราชปุระ ความรู้สึกอ่อนนุ่มแผดเผาราวถูกล้อมด้วยไฟนรก มันอะไรกันหนอน่าแปลกแท้ๆดรัณเม้มริมฝีปากนึกฉุนกึกเจ้าของบ้านยังอธิบายต่อไปว่า เราต้องผ่านอนุราชปุระก่อนครับ ไม่มีทางอื่นหรือคุณ ดรัณอดรนทนไม่ได้ ครับ คนพูดน้อมศีรษะรับเนิบๆคุณคงเบื่อแต่เราไม่มีเส้นทางอื่น คุณคงไม่แวะดรัณถามสืบไป ผมมาราชการศิขรินวิมากรนยเกเริ่มจับเขาบางอย่างได้ที่นั่นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการเดินทางของเราครั้งนี้ครับคุณ ถ้าผมแวะก็คงเป็นการมาล่า มาส่วนตัว คุณวินเตรียมอะไรมาเยอะแยะ ชนนเฉยๆขึ้น นี่คุณศิขรินกะจะกินกลางวันที่ไหนฮะ ผมกับคนขับรถคงไม่มีปัญหาถ้าคุณอยากจะชิมอาหารพื้นเมืองของเรา คุณนนท์บอกฉันว่าเราจะไป2-3 วันเทวินตาเอ่ยขึ้น ฉันเตรียมมาเผื่อทุกคนค่ะ ใครจะกินเข้าไปลงดรัณอุบอิบด้วยภาษาที่รู้เรื่องเฉพาะตัว ข้าวสียังกับน้ำผ้าขี้ริ้วกับแกงใส่ผงกะหรี่ให้ฟุ้ง ฉันทำกับข้าวง่ายๆเก็บได้นานมาเผื่อค่ะ เทวินตาลดเสียงบอกอย่าง อย่างนึกเกรงใจเจ้าของบ้านเต็มที หมูกระเทียมพริกไทย ไข่ต้ม น้ำพริกเผา ชนนลอบถอนใจใหญ่ พอลิศพานแท้ๆ อยู่อเมริกาเห็นกินทุกอย่าง มานี่กลายเป็นคนเลือกอาหารไปได้หนอ ไม่ถูกใจไปเสียทุกอย่าง ที่พักหรือร้านอาหารระหว่างทาง พอที่พอรับประทาน เอาใหม่นะ ที่พักหรือร้านอาหารระหว่างทาง ที่พอรับรองแขกเมืองของเราคงไม่เลวนักหรอกครับ คุณดรัณ คนข้างหน้าพูดขึ้นอย่างจงใจจะให้รับรู้ ปลาทอด ไก่ทอด สั่งได้ ตามแผนที่นี่เราจะแยกไปจัฟน่าเลยเหรอฮะ ชนนอีกตามเคย พูดจบแล้วให้นึกขำตัวเอง อยู่ดีๆกลายเป็นสหประชาชาติผู้ไกล่เกลี่ยไปได้ แผนที่ในมือถูกส่งต่อไปให้คนข้างหน้าอีกทอด เงียบไปพักใหญ่ เจ้าของบ้านจึงตอบว่า ผมอยากพาพวกคุณไปดูมันนาเสียก่อนที่เข้าพัก ผ่านอนุราธปุระแล้ว เราจะแยกขึ้นจากเมืองเมดาวาจิยะ ก่อนถึงมันนา มีอ่างเก็บน้ำโบราณ ใหญ่เป็นที่สี่ในศรีลังกาครับ คุณวิชัยบอกผมคร่าวๆว่ามันนามีดีกว่านั่น ชนนเสริม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหรือ ดรัณถาม ใจจริงเขาไม่ได้อยากจะค่อนขอด ชั่วแต่อารมณ์ขุ่นๆพาไปอีกเช่นเคย หรือปรัชญาธรรมของผู้ทรงศีล เปล่าฮะ ชนนปฏิเสธ และหันไปตั้งใจฟังคนข้างหน้า วิเจคงหมายถึงที่ตาไลมันนา ห่างจากตัวเมืองมันนาราวๆ17 ไมล์ ที่นั่นเป็นเมืองท่าแพข้ามนะครับ จากเกาะศรีลังกาไปอินเดีย คุณวินรู้เรื่องรามายณะไหมฮะ ชนนหันมาถามเพื่อนร่วมงาน ดูทำเสียงเข้า เทวินตาอดขำไม่ได้ รามเกียรติ์ใช่ไหมคะ ทำไมฉันจะไม่รู้ ถามทำไม คุณวิชัยให้ผมถามคุณศิขรินว่ามีอะไรดีที่ตาไลมันนา คนข้างหน้าขยับแว่นตา วิเจไม่ได้บอกคุณหรือ บอกแต่ว่าเกี่ยวๆดองๆกับรามายณะฮะ ถ้าอย่างนั้นคุณคงจำได้ว่าหนุมานจองถนนมากรุงลงกายังไง ฮะ ชนนผงกศีรษะรับเนิบๆ ในแผนที่ของอังกฤษเรียกว่าอดัมส์บริดจ์ คนพูดอธิบายเสียงนุ่มนวล บริเวณนั้นทุกวันนี้ยังปรากฏสันทราย แนวปะการังติดต่อเป็นลูกโซ่ยาวเหยียด คล้ายทางข้ามเกาะไปยังเกาะปราเมสวารัม คนโบราณเชื่อว่าเป็นแนวที่หนุมานจองถนนให้พระรามไงล่ะคุณ โอ้โห อย่างนี้ก็น่าไปดูหน่อย ชนนตื่นเต้น ผมจะกลับไปบอกคนที่บ้านว่าได้มาเห็นถนนที่หนุมานจองแล้วล่ะ โธ่คุณนนท์เทวินตาอดหัวเราะไม่ได้ เชื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็ในรามายณะว่าไว้ ว่าลงกาน่ะเป็นทวีปใหญ่นี่ฮะ ก็เรื่องในวรรณคดีคนแต่งอาจมาเห็นแนวปะการังที่ว่าเลยจินตนาการขึ้นค่ะทำตลกอีกแล้ว ถ้าคุณจะคล้อยตามวรรณคดีอย่างนั้นก็ลองต้องเลยไปที่มุนิสรัมศิขรินวิมากรนยเกกล่าวต่อไป อยู่บนทางสายชิลอกับวริยาโประ มีวิหารของฮินดูเชื่อกันว่าพระรามเสด็จมานมัสการพระศิวะหรือพระอิศวรก่อนเคลื่อนทัพไปรบกับทศกัณฐ์ และพระราชวังของทศกัณฐ์ละฮะคุณศิขริน ยายแก่พี่เลี้ยงผมบอกว่าอยู่แถวแถวกลางเกาะศรีลังกาบริเวณนุวาราเอลิยะสวิตเซอร์แลนด์ของเรานะครับผมหมายถึงภูเขาสูงบริเวณนั้นชาวบ้านขนานนามว่ามาลิกาวาเตนเน ปัจจุบันเป็นนาข้าวอาจจะเป็นเพราะตอนไถคราดที่ชาวบ้านพบแผ่นอิฐหินเสาแกรไนต์ที่ฝังจมดินก็เป็นได้ คนเล่าหัวเราะหึ่ๆนักวิทยาศาสตร์ไม่รับรองนะครับ พูดอะไรอย่างนั้นชนนกล่าวเสียงเคร่ง ของพวกนี้ทำเงินให้ประเทศได้ตั้งเท่าไหร่ จริงค่ะเทวินตายิ้มพราย คุณนนท์อยากเห็นอะไรอีกล่ะคะ ถ้าคุณสนใจสักวันถ้ามีโอกาสและเวลาผมคงได้พาพวกคุณไปที่นุวาราเอลิยะเสียดายที่อยู่นอกวงงานตอนนี้ เจ้าของบ้านบอกมาจากข้างหน้า คนที่นั่งฟังด้วยอาการสงบมานานรอบถอนใจใหญ่ นึกรำคาญอย่างช่วยไม่ได้มองคนข้างๆอยากให้มีเพียงเขาและหล่อนตามลำพังผิวแก้มเนียนไร้ไฟฟ้าของเทวินตาห่างแค่เอื้อมเขาอดสังเกตไม่ได้ด้วยความรู้สึกใกล้ชิดที่มีมาแต่เดิมว่าหล่อนสู้ไปคงเป็นเพราะมีหน้าที่หรูหราของ คงเป็นเพราะหน้าที่หรูหราของหล่อนนั่นแหละผู้เชี่ยวชาญทางการเกษตรของ UN มันให้อะไรหล่อนบ้างนะ นอกจากตะเวนไปรอบสารทิศในดินแดนด้อยพัฒนา กำลังพัฒนาแล้วกลับไปนั่งหงอยเหงาอยู่ในห้องเช่าที่ร้ายก็คือที่นี่ดลันคิดอย่างลำเอียงเข้าข้างตัวเองช่วยไม่ได้นี่นะถ้าใครจะตกอยู่ในที่นั่งเดียวกันกับเขาเวลานี้ก็ต้องเห็นแก่ตัวต้องหึงด้วยกันทั้งนั้นแหละ เขาบอกตัวเองเช่นนั้น ก็ดูสิ เมื่อหล่อนมาจากกรุงเทพใหม่ๆ ออกมีน้ำมีนวล เปล่งปลั่ง ชั่วเวลาไม่กี่เดือน หล่อนซูบเซียวลงผิดตา ถ้าไม่เพราะไอ้หมอนั่น เจ้าด็อกเตอร์นามสกุลยาวยืด สะกดลำบากลำบนคนนั้นที่พาหล่อนตระเวน อาหารกลางวันระหว่างทางฝืดคอของเขานัก มองข้าวสวยเม็ดขาว ยาว เพรียว ที่เทวินตาจัดมาจากบ้าน ยังกับข้าวคนรถตาวาว มันคงกลับไปเล่าให้ใครฟังว่าได้กินข้าวเมืองไทย เม็ดขาวสวย ไม่เหมือนข้าวเมล็ดกลมๆ สีมอมอ ยิ่งมีขายตามตลาด นั่นต้นอะไรนะฮะ ชนนชี้มือให้ดูทั่วกันเมื่อถึงมันนา คุณคงรู้จัก คนสวมแว่นกระจกใสหันมาถาม แล้วจึงพบว่าใบหน้าขาวๆนั้นถูกบังเสียเกือบครึ่งด้วยแว่นกันแดดสีดำใหม่เอี่ยม เอาใหม่นะ ด้วยแว่นกันแดดสีเข้มแบบใหม่เฉียบ ริมฝีปากบางเคลือบสีชมพูอ่อนจาง กลมกลืนผิวราวธรรมชาติ ปรากฏรอยยิ้มก่อนจะตอบว่า ต้นบาโอบาบมีในแอฟริกาตามแถบชายฝั่ง เขาใช้เปลือกทำเชือก ไม่ก็ทอผ้านะคะคุณนนท์ มันนาเป็นศูนย์กลางท่าเรือสินค้าในสมัยโบราณสำหรับคุณ ครับคุณนนท์ ศิขรินอธิบายด้วยเสียงเดิม พวกอาหรับ อียิปต์ แม้แต่จีน ตลอดชนชาติแถบเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมด ต้นโอบามาที่ว่าสันนิษฐานกันคร่าวๆว่าพวกพ่อค้าอาหรับเป็นคนนำมาเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ผลของมันใช้เลี้ยงม้าก็ได้ค่ะ เทวินตาเสริม มันมีเมล็ดราวๆ13 บางคนเรียกว่าต้นจูดาสก็มี ผมคิดว่าจะลดระยะทาง ถ้าเราไม่เลยไปฝั่งทะเลด้านตะวันออก ดรัณเอ่ยขึ้น หลังจากหยิบแผนที่ในกระเป๋าเอกสารส่วนตัวมาคลี่ดูเงียบๆ คนสวมแว่นหัวเราะหึ่ๆ อะไรอะไรกระจ่างยิ่งขึ้น อยากจะบอกให้ตรงๆ ให้ด็อกเตอร์แห่งประเทศไทยผู้นี้รู้นักว่าสายใยมิตรภาพมิตรจิตที่เขาเชื่อมโยงกับคนรักของท่านน่ะ ได้ก้าวก่ายไปในทางศีลธรรมสักนิด ในเรื่องของความนิยมชมชอบ พอใจเป็นของส่วนบุคคล ถึงอย่างไรก็เก็บอยู่กับตัว ถึงอย่างไรก็เก็บอยู่กับตัวกับใจเขาได้นี่นะ ใช่จะทุรนทุราย ถึงจะไขว่คว้าก็เปล่าทั้งเพ ถ้าเข้าทางพระรู้หลักแห่งความเป็นจริงถึงเพียงนี้ ยังปล่อยให้กิเลสตัณหาเป็นเจ้าของครองหัวใจก็เห็นจะไม่ใช่ศิขรินกระมัง อยู่ๆพบแสงสว่างแล้วปิดตาตัวเองให้มิด แต่จะให้ปฏิเสธว่าไม่นิยมผู้หญิงไทยคนนี้ เขาก็หลอกตัวเองไม่ได้ เป็นเรื่องของคนถูกชะตากันมากกว่า ตั้งแต่เมื่อหล่อนเพ้อใคร่ทั้งเสื้อผ้าถึงเสื้อผ้าเขานั่นแหละ เพราะอะไรก็บอกไม่ถูก ถ้าอย่างนั้น เขาตอบด้วยเสียงปกติ อย่างคนที่รู้จักควบคุมอารมณ์และสติจนเป็นนิสัย เราแวะค้างที่วาวูนิยะก็ได้นี่ครับ มีอ่างเก็บน้ำให้ชมด้วย แถบทางเหนือนี้ออกจะแล้งๆหน่อย แต่ก็เหมาะกับพวกพืชผลและหัวหอม เรามีชลประทานที่ได้ผล พรุ่งนี้คงถึงจัฟนา เทวินตาเปรยแผ่วเบา มีที่พักในจัฟนาครับ ศิขรินวิมากรนยเกหันมาบอก เราจะต้องค้างอีกคืน ผมอยากให้พวกคุณสำรวจให้ครบตามโครงการขากลับของคนขับล่องเดียว เพราะรัฐบาลให้เครื่องบินเรียบร้อยแล้ว คนรับฟังดูจะไม่ยินดียินร้ายนัก ยกเว้นบุคคลเดียวที่เจรจาน้อยที่สุด เขาคลายยิ้มออกมาได้ บอกตัวเองว่าโล่งอกไปที สายตาแลปราดไปที่ใบหน้าคมเข้มของอีกฝ่ายอย่างไม่ได้ตั้งใจ เออ จริงของชนน คนไม่ถูกชะตากันนี่นะ แค่สบตาเห็นหน้าก็เกลียดกันเสียแล้วสิ เพราะอะไรเขาก็บอกไม่ได้เสียด้วย นั่นทางช้างผ่านนะฮะ ก็เห็นมีแต่ถนน คุณนนท์ละก็ เทวินตาค้านเสียงใส ที่พักสะดวกสบายพอควร และหลับเต็มตื่น ทำให้อะไรอะไรรอบตัวแจ่มใส ก็เชื่ออย่างนั้น ชนนเถียง Elephant Park จะให้ผมแปลว่ายังไงล่ะฮะ คุณศิขรินรู้ไหม ทำไมเขาถึงตั้งชื่ออย่างนั้น ผมไม่เห็นช้างสักโขลง คุณคงเห็นต้นตาลขึ้นเป็นแถว แถวเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านชี้มือไปไกล ต้นตาลที่นี่ก็เหมือนกับมะพร้าวทางใต้ของเกาะนั่นแหละครับคุณ จาฟนาเป็นเกาะที่ยื่นออกไป ฤดูลูกตาลออกผล โขลงช้างมักจะพากันยกขบวนไปที่จาฟนา ทีนี้คนคงเข้าใจ คุณบอกว่าเมื่ออดีตเป็นศูนย์กลางอารยธรรม และกษัตริย์ของพวกทมิฬใช่ไหมฮะ ชนวนซักไซ้ต่อไปอย่างคนที่สนใจจริงๆ ครับ พลเมืองกว่า 90% เวลานี้เป็นพวกทมิฬนับถือฮินดู คุณจะถือว่าจัฟนาเป็นหัวเมืองเหนือก็ได้ เกาะที่ใหญ่ที่สุดห่างจากพื้นดินใหญ่ ชื่อ เกาะเดฟ มะม่วงจาฟนามีชื่อที่สุด ประเดี๋ยวผมจะหาซื้อมาให้ คุณวิชัยบอกผมว่าชื่อเดิมของจาฟนาเรียกว่านาคทิพา ชนนยังติดใจซักไซ้ พระพุทธองค์เสด็จที่จาฟนาครั้งหนึ่งครับ แต่อดีตกษัตริย์ของพวกทมิฬเคยครอบครองอาณาบริเวณทางเหนือทั้งหมด ยังเคยตกเป็นของจักรวรรดิวิชัยนาคะของอินเดียก็อีกครั้งหนึ่ง คนพูดชี้มือให้ดูวิหารข้างทางพลางกล่าวสืบไปว่า วิหารพวกฮินดูเป็นส่วนใหญ่ ทางโน้นมีป้อมพวกโปรตุเกสเข้ายึดครอง และพวกดัตช์สานต่อจนสำเร็จ ป้อมรูปดาวที่นี่เป็นฝีมือการก่อสร้างของพวกดัตช์ อ้อ โน่นก็วิหารพวกฮินดูอีกเหมือนกัน อังกฤษเป็นคนซ่อมแซมภายหลังพวกโปรตุเกสพังราบเป็นหน้ากอง ชื่อกันดะสวามีวิหารครับ พวกโปรตุเกสท่านคงจะชอบกวาดล้างนะฮะ ฟังดูหลายเรื่องแล้ว ชนนพึมพำ ผมจะพาคุณเข้าที่พักเสียก่อน กินกลางวันแล้วเราจะได้ออกไปตามเกาะใกล้ๆกันนี่ เจ้าของบ้านบอกก่อนจะหันไปส่งภาษาพื้นเมืองกับคนรถ เทวินตามองออกไปสองข้างทาง พื้นดินราบเรียบเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ต่างๆกัน สีของพืชหลากชนิดสลับกันน่าพิศวง ด้วยมีทั้งสีเขียวอ่อน เขียวแก่ และเหลืองทอง เหมือนตารางหมากรุกขนาดมหึมาจรดขอบฟ้า หล่อนอดพึมพำไม่ได้ว่า น่าดูจริงๆ เดินบนดินปนทรายแถวนี้ เขาว่าออกสีแดงๆ เหมาะสมกับการกสิกรรม เห็นจะเป็นบริเวณที่เรียกว่าทินเนเวลี โน่นแครอทกระหล่ำปีก็มี พวกทมิฬขยันขันแข็ง และเป็นนักกสิกรรมครับคุณ ศิขรินอธิบายเพิ่มเติมให้หล่อนฟัง ถนนสายกลางเมืองนี่มีบ้านแบบดัชหลงเหลือมากมาย ทางโน้นมีปาร์ค เมื่อก่อนเป็นสมบัติของเปอร์ซิวาน อาร์คแลนได ผู้ว่าการแคว้นทางเหนือของรัฐบาล เป็นคนวางผังเมืองจาฟนาทั้งหมด นิกายอื่นล่ะคะ อย่างคริสเตียน พวกมิชชันนารี พวกนั้นเป็นรากฐานทางการศึกษาอย่างดีครับคุณ ส่วนที่ดีของพวกมิชชันนารีมีมากมาย โดยเฉพาะให้ความรู้และตั้งโรงเรียน ผิดกับพวกโปรตุเกส คนพูดหัวเราะหึ่งเหอะ อย่างที่คนชนนว่า นักกวาดล้าง คนฟังอดไม่ได้ที่จะมองหน้า ดวงตาคมกริบเบื้องหลังกระจกแว่นใสคู่นั้น หาได้เปี่ยมด้วยแววขบขัน หล่อนเห็นแววหมองๆฉาบอยู่แทนที่ คุณคงไม่เคยมีความรู้สึกอย่างพวกเรา เสียงที่พูดแผ่วเบาลง บ้านเมืองที่ต้องสูญเสียเอกราชให้ต่างชาติต่างภาษาหลายครั้งหลายครานัก ผมบ่นมากไปแล้ว อ้อ วิหารทางพุทธศาสนาก็มี อายุเก่าแก่มากทีเดียว เสียงส่งภาษาพื้นเมืองจากคนขับรถอีกครั้ง ศิขรินทร์ วิมากรนยเก จึงหันมาบอกว่า คนขับรถของเราจะขออนุญาตแวะบ้านแม่ของแกสักนิด เราไม่รีบร้อนอะไร เทวินตาชำเลืองดูคนขับรถ และหล่อนก็อดถามไม่ได้ เขาชื่ออะไรนะคะ คุณวินติดใจอะไรเหรอฮะ ชนนแปลกใจ ดูไม่เหมือนคนสิงหลิสหรือทมิฬนี่คะ ดารันเพิ่งสังเกตเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน หากคนสวมแว่นยิ้มพราย นึกชมในใจก่อนจะตอบหล่อนว่า ซินวาครับ คุณสงสัยอะไรหรือ เทวินตาร่นหัวคิ้วเข้าหากันอย่างใช้ความคิด คุณเคยบอกฉันว่าพวกสิงหลิสสืบเชื้อสายจากเผ่าอินโดอารยันบริสุทธิ์ ส่วนพวกทมิฬมาจากเผ่าพื้นเมืองอินเดียใต้ แต่นายซินวานี่ดูแปลกนะคะ แกดำยังกับไม้มะเขือชักเงา ผมก็หยิกจัด ไม่สลวยอย่างพวกอารยันแท้ๆ เหมือนพวกนิกรอย คุณไปทำงานแถบแอฟริกามากไปนะเองวินตา ดรัณหันมากระซิบ ภาวนาให้บทสนทนาจบสิ้นเสียที เขาอยากจะเข้าที่พัก มีโอกาสเฉพาะตัวที่จะใกล้ชิดหล่อนมากกว่านี้ แต่ดูๆโชคชะตาช่างไม่เข้าข้างเอาเสียเลย จบบทที่ 35